ภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักค่ะ
ถือได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องนะคะที่สวนกระแสหนังรักทั่วไป เพราะหนังประโยคสัญญารักนำเสนอมุมมองความรักต่างวัยระหว่างสาวรุ่นใหญ่กับเด็กหนุ่มวัยรุ่น ถ่ายทอดผ่านฝีมือเฉียบคมของนักแสดงเจ้าบทบาท มิวลลิตา ที่มาประกบคู่กับนักแสดงหน้าใหม่เต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ ด้านผู้กำกับหนังหน้าใหม่พลัดพลก็ออกปากว่ากดดันกับผลงานชิ้นแรก ที่ต้องนำเสนอเรื่องราวความรักต่างวัย แต่ก็ยังแอบหวังเรื่องรายได้อยู่บ้างค่ะ
เป็น อีกมุมมองหนึ่งของคนในอายุเท่านี้กับความรักแบบนี้หมิวว่ามันแปลกดี เพราะสำหรับฝรั่งหรือหนังเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้กันเยอะมีแล้วก็ชีวิตคนเป็นอย่างนี้กันเยอะ แต่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นรูปแบบของหนังให้เราได้ดูกัน อยากให้คนมาดูเยอะๆอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนรางวัลอะไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนเราเล่นเราคงไม่ได้คาดหวังแบบนั้นว่าผลมันจะออกมาถึงขั้นนั้น แต่ตอนนี้เราอยากให้คนมาดูเยอะๆ
ขณะที่มิวลลิตาที่ช่วงหลังได้เห็นผลงานถี่ขึ้น ทั้งงานหนังและงานละคร เจ้าตัวก็เผยว่า ตอนนี้เริ่มมีเวลาว่างจากการเลี้ยงลูกๆ ทั้งสองคนแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าโรงเรียนกันแล้ว จึงทำให้มีโอกาสได้รับงานมากขึ้นค่ะ
ก็เวลามีบทดีๆมาเวลามาแสดงแล้วมีความสุข มันเป็นโอกาสโชคดีจริงๆนะเมื่อก่อนไม่ค่อยได้รับอะไรซ้อนๆกันแต่หนังเรื่องนี้มาช่วงละครกำลังถ่ายเลย แต่ว่าบทดีแล้วมันเป็นโอกาสที่ดี ซึ่งอายุเท่านี้แล้วได้รับบทบาทแบบนี้ก็คงไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ก็เลยรับเล่นพร้อมๆกันตอนนี้ที่ออกมา2เรื่องพร้อมกัน ก็ถือว่าโชคดีเป็นเวลาที่ดีพอดีเลย
ส่วนเรื่องการจะผันตัวไปชิมลางงานผู้จัดละครนั้นเจ้าตัวก็ยืนยันคำเดิมว่า ยังไม่คิดจะจับงานเบื้องหลังในตอนนี้แน่นอนค่ะ
มิวลลิตานี่สวยเสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะคะสมกับเป็นนางเอกตลอดกาลจริงๆนะช่วงหน้าค่ะเรากลับมาดูบรรยากาศนะคะ
ครับ นั่นน่ะสิ ครับ
Nine Entertain Meet and Greet ครั้งที่ 51 นะคะกับโครงการปันด้วยใจให้ด้วยรักกันนะคะเมื่อวานนี้ไอซ์
ครับ
ศรัณยูเนี่ยก็ไปส่งมอบความสุขให้กับน้องๆผู้ป่วยเด็กกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้